ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมสองค่ำ เดือนสอง ปีขาล คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณพยายามอย่างมากที่จะรักษางานที่มีอยู่ แต่ก็ยังไม่วายที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น อาจต้องถูกโยกย้าย หรือหนักหน่อยก็ถูกให้ออก ลอยแพจากบริษัทที่ทำงานอยู่ได้ จึงควรเตรียมการไว้ให้ดี ไม่แน่ว่างานใหม่ของคุณจะเป็นงานที่ดีและถูกใจคุณมากกว่างานเดิมก็ได้ค่ะ การเงิน เงินทองมีเข้ามาเรื่อยๆ สมกับความขยันอดทนที่ผ่านมาของคุณ วันนี้การเงินที่คล่องมือทำให้คุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจซื้อของชิ้นใหญ่เป็นรางวัลให้กับตนเอง เอาที่พอประมาณและวางแผนให้ดีนะคะ ความรักและครอบครัว คุณเอาแต่ใจและเจ้าอารมณ์ เรื่องเล็กน้อยก็มักจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะเอาเรื่องเอาราวกับคนรักหรือคนในครอบครัวจนเกินไป ควรลดความจริงจังลงมาบ้าง รู้จักให้อภัย คนที่กำลังคบหากันอยู่ ระวังถูกเทแบบไม่รู้ตัวได้ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล สามนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน จะมีการผละงานของลูกจ้าง ทำให้งานของคุณเกิดความล่าช้าเสียหาย มีเกณฑ์ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานที่ไม่สุจริตนัก ซึ่งอันตราย แต่คุณก็มักจะหาทางเอาตัวรอดได้แบบเฉียดฉิว การเงิน คุณจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงินเป็นอย่างดี จากผู้ใหญ่เพศหญิง หรือเป็นหญิงที่มีบุคลิกงดงามทั้งกายและใจ จะช่วยแนะนำการหารายได้ หรือช่วยเหลือให้คุณมีรายได้ หรือแม้กระทั่งให้คุณหยิบยืมเงิน วันนี้คุณมีโชคดีทางการเงินค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักใสๆจะเกิดขึ้นได้กับคนโสด อาจจะแค่มองๆกันไปก่อน แต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์สานต่อในอนาคตได้ คนมีครอบครัว มีความสุขสนุกสนาน อาจได้ท่องเที่ยวร่วมกัน ได้รับข่าวดีจากเด็กในครอบครัว สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า สีน้ำตาลเข้ม เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น ได้รับความเมตตา มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน จะเกิดปัญหาในการตัดสินใจ คุณรู้สึกลังเล ตัดสินใจไม่ถูก รักพี่เสียดายน้อง ไม่แน่ใจ และไม่มั่นใจตนเอง ทำให้งานไม่ค่อยคืบหน้าเท่าที่ควร วันนี้อาจจะมีการเซ็นสัญญา หรือเอกสารสำคัญที่ต้องใช้ความรอบคอบ การเงิน ปัญหาของคุณในเรื่องเงินนั้นจะโรมรันพันตูกันให้ปวดหัว มีเกณฑ์เสียเงินจำนวนมากจากการถูกหักหลัง ไม่ควรลงทุนใดในวันนี้ และอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป เงินที่คาดหวังว่าจะได้ จะมีอันต้องถูกเลื่อนออกไป ไม่ควรให้ใครยืมเงินอย่างเด็ดขาด ความรักและครอบครัว คู่รักบางคู่จะตัดสินใจแยกกันอยู่ หรือสร้างช่องว่างระหว่างกัน อาจจะเพื่อเปิดโอกาสให้ได้พบกับคนใหม่ๆที่ถูกใจกว่า หรือเพื่อทบทวนความรักที่ผ่านมา เพื่อให้รักและคิดถึงกันมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สมควรแล้ว ส่วนคนโสด คุณไม่อยากคิดเรื่องความรักอะไรสักเท่าไหร่ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันอังคารในวันนี้ วันนี้ใจคุณจะไม่มั่นคง อ่อนไหวง่ายจนเกิดความทุกข์ในเรื่องไม่เป็นเรื่องได้ง่าย เมื่อพบปัญหาก็จะสูญเสียง่าย วันนี้ให้ฝึกทำสมาธิให้จิตใจสงบ อย่าลืมดื่มน้ำให้มาก และพักผ่อนให้เพียงพอ ให้ทำบุญลงศพ ผ้าห่อศพ ปล่อยปลาหน้าเขียง ก็จะดีขึ้นค่ะ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมอำนาจวาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานที่มุ่งหวังไว้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เพราะคุณสู้ไม่ถอย และผลจากความอดทน กัดไม่ปล่อยของคุณ จึงทำให้งานที่ว่ายากสำเร็จลงตัว วันนี้เป็นวันที่คุณจะได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จนั้น การเงิน วันนี้การเงินดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา เงินที่คาดหวังไว้กำลังเข้ามาตามที่คุณหวัง จะมีการใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อแปลงเป็นสินทรัพย์ หรือเปิดกิจการเป็นของตนเอง มีเกณฑ์ได้รับของมีค่าจากคนรัก ความรักและครอบครัว วันนี้ในด้านความรัก อย่าเพิ่งรีบรุก เพราะมีเกณฑ์จะไม่สมหวัง คงต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ใจอีกสักพัก คนมีครอบครัวจะเดือดร้อนจากเหตุสุดวิสัย การทำผิดสัญญา หรือสิ่งที่คาดหวังไว้ไม่สมดังหวัง ทำให้อาจมีปากเสียงกันได้ ควรใจเย็นไว้ค่ะ สีมงคล สีเขียว ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานของคุณจะราบรื่น เพราะได้เพื่อนร่วมงานที่รู้ใจและจริงใจคอยช่วยเหลือคุณ ธุรกิจส่วนตัวที่มีหุ้นส่วนก็จะก้าวหน้าและมีความมั่นคงมากขึ้น มี connection กว้างขวางขึ้นจากชื่อเสียงที่สร้างมาดีแล้วของคุณเอง การเงิน วันนี้ให้ระวังการใช้เงินมือเติบ หรือใช้เงินในการเสี่ยงโชค ที่มักจะทำให้เกิดความเสียหายมากกว่าที่จะได้ เด็กหรือบริวารของคุณอาจก่อปัญหาให้คุณต้องเสียทรัพย์ได้ ระวังความเอาแต่ใจ คิดเอาแต่ได้ของคุณเอง จะทำให้กลายเป็นเสียเปรียบและเสียเงินในที่สุด ความรักและครอบครัว อย่ามั่นใจตนเองมากนัก ให้ระวังความรักซ่อนเร้น ความไม่เคลียร์ในเรื่องหัวใจ ที่มักจะหมายถึงรักแบบผิดๆเป็นส่วนใหญ่ และคุณอาจต้องรับผลที่เจ็บปวดได้ ถ้ารู้ว่าใครมีเจ้าของแล้ว ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะคะ ส่วนคนมีครอบครัว ก็ห่วงว่าคนรักตนจะซุกซน สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสามัคคี บริวารเชื่อฟังและเคารพรัก เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานติดต่อกับต่างชาติ งานที่ต้องเดินทางไกล ค้าขายอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภค จะมีความก้าวหน้าโดดเด่น ที่เคยซบเซา จะเริ่มกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง วันนี้ให้ขยัน และรอจังหวะให้ดี โอกาสที่ดีทางการงานจะเข้ามาค่ะ การเงิน ถ้ามีคดีความทางแพ่งอยู่ คุณมีเกณฑ์เสียเงินจำนวนมากจากการแพ้คดี วันนี้ไม่เหมาะกับการใช้เงินจำนวนมากในการลงทุน หรือซื้อของชิ้นใหญ่ อย่าไว้ใจใครเรื่องเงินทอง ระมัดระวังให้มาก เพราะมีเกณฑ์จะถูกหลอกและเสียเงินสูง หาเงินยาก เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ความรักและครอบครัว ความหวังที่มีวันนี้จะยังไม่สมหวัง คนรักหรือคนในครอบครัวที่เจ็บป่วย จะยังมีอาการที่น่าเป็นห่วง จะเกิดความวิตกกังวลในเรื่องความรักและครอบครัว ซึ่งขอให้ใจเย็นๆไว้นะคะ ส่วนคนโสด วันนี้ก็จะพลาดหวังจากคนที่ชอบ มีเกณฑ์ถูกบอกเลิก หากคบกันอยู่ และมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน สีมงคล สีเขียว เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบห้านาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องงาน ใครที่รองานอยู่ วันนี้จะสมหวัง ข้าราชการ พนักงาน มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับชื่อเสียง ได้รางวัลที่น่าภาคภูมิใจ คนค้าขาย มีเกณฑ์ได้ขยายกิจการออกไป หรือได้เริ่มต้นกิจการใหม่ๆ ที่จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ การเงิน งานที่เกี่ยวกับของสวยงาม หรือความสวยงาม จะสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ แต่การใช้เงินจะหมดเปลืองไปกับคนรัก หรือของสวยงาม บางคนจะยากในการตัดสินใจเลือกซื้อของ จนต้องเสียเงินซื้อมาทั้งหมด ซึ่งขอให้ยับยั้งชั่งใจให้ดี ไม่งั้นจะเป็นการใช้เงินเกินความจำเป็นได้ค่ะ ความรักและครอบครัว คู่รักอาจจะต้องห่างกันสักพักเพื่อให้ช่องว่างแก่กันและกันบ้าง คุณทั้งคู่จำเป็นต้องทบทวนหัวใจเพื่อให้ความรักไม่ย่ำแย่ไปกว่านี้ คนโสดยังโลเลเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าจะเลือกใคร บางคนก็อาจจะกลายเป็นตัวเลือกไปซะเองได้ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจ และความนิยมยกย่องจากคนทั่วไป เวลามงคล สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบห้านาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน วันนี้ให้ระมัดระวังเรื่องชู้สาวที่ไม่เหมาะสมในที่ทำงาน หากคุณเป็นหญิงก็มีเกณฑ์ที่จะถูกหมายตาจากชายที่มากตัณหา และพยายามใช้ทุกสิ่งเพื่อล่อลวงคุณ ระวังการถูกใส่ร้าย อิจฉา และถูกทำลายความเชื่อถือ วันนี้การทำงานจะยุ่งยากจนเหนื่อยใจ การเงิน คุณเป็นคนที่มักจะปิดทองหลังพระ แต่ผู้ใหญ่ก็จะทราบเป็นอย่างดีในความสามารถของคุณ วันนี้จะได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่ที่รักและเอ็นดูคุณ คุณงามความดีของคุณนั้นเป็นส่วนที่ทำให้มีเงินเข้ามา ถึงแม้คุณจะไม่ได้ต้องการก็ตาม ความรักและครอบครัว คนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีเสน่ห์ มีชื่อเสียง และฐานะทางการเงินดีเข้ามาสนใจ หรืออาจได้ติดต่อพบรักกันกับคนที่ร่วมงานกับคุณที่มีตำแหน่งสูงกว่า ส่วนคนมีครอบครัว ความรักมีความสุขสมหวังดี คุณและคนในครอบครัว สามัคคี และขยัน ช่วยกันทำมาหากินเป็นอย่างดีค่ะ สีมงคล สีชมพู ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว เสน่ห์ และความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งเสริมความน่าเกรงขาม อำนาจวาสนา และความเชื่อฟัง เวลามงคล สามนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ